นี่คือปลาแดมเซลหรือปลาสลิดหินปลาตัวเล็กๆสีสันสดใสที่พบได้บ่อยที่สุดตามแนวปะการังและมีหลากหลายชนิดหลายสีทั้งฟ้าน้ำเงินส้มเหลืองและดำเป็นสัตว์ทะเลที่กินทั้งพืชและสัตว์อาหารหลักก็คือแพลงก์ตอนสัตว์สาหร่ายเล็กๆตัวอ่อนของสัตว์น้ำและสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กถึงตัวจะเล็กน่ารักแต่น้องๆเป็นสัตว์ก้าวร้าวและหวงถิ่นมากๆสามารถขับไล่ปลาที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเองได้ทำให้ดอกไม้ทะเลและปะการังที่อยู่ร่วมกับปลาเหล่านี้มีอัตราการรอดชีวิตสูงและเจริญเติบโตได้ดีนอกจากนี้การว่ายไปมาของปลาสลิดหินยังช่วยกวนน้ำรอบๆปะการังทำให้เกิดการไหลเวียนของน้ำที่ดีขึ้นนำพาออกซิเจนและสารอาหารมาให้กับปะการังแถมยังช่วยกำจัดเศษขยะปรสิตที่อาจจะติดอยู่กับปะการังได้บางส่วนอีกด้วยในขณะเดียวกันน้องๆก็เป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์นักล่าขนาดใหญ่กว่าเช่นปลาไหลมอเล่ปลาสากปลาฉลามขนาดเล็กและปูการมีอยู่ของพวกเขาก็เป็นการช่วยรักษาสมดุลของห่วงโซ่อาหารในแนวปะการังแถมยังเป็นอีกหนึ่งตัวชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของแนวปะการังอีกด้วยทริปนี้ลั้ลลามาดำน้ำเกาะลับเปิดใหม่ทะเลพม่าเจอน้องปลาแดมเซลเยอะมากใครอยากมาเจอน้องๆต้องมาที่นี่เกาะปิลา